สวัสดีครับ ผมมะเหนือ และนี่ก็คือเกม Call of Duty Warzone คลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับ perk ในเกม perk เนี่ยมีประโยชน์ต่างกัน ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยมีความสามารถพิเศษเพิ่มขึ้น มันจะทำให้เราได้เปรียบในสถานการณ์ต่างๆ เผื่อใครยังไม่รู้ว่า perk แต่ละ perk เนี่ยมีความสามารถอะไรบ้าง จะได้นำไปประยุกต์ใช้กันในสไตล์การเล่นของตัวเอง มาดูกันเลยว่า perk แต่ละ perk มีอะไร ไปกันเลย perk ในเกมนี้เนี่ยจะมีด้วยกันอยู่ด้วยกัน สาม ช่อง ช่องหนึ่งเนี่ยจะมีแยกย่อยไปอีก หก perk แต่ละ perk เนี่ยจะมีความสามารถไม่เหมือนกัน และเราจะสามารถใช้ perk ในช่องนั้นเนี่ยได้แค่ หนึ่ง ช่องเท่านั้น เราจะใช้ซ้ำกันไม่ได้ อย่างเช่นผมอยากใช้ Double Time กับ Cold Blood พร้อมกันเนี่ยไม่ได้ ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง perk แรกมีชื่อว่า Double Time Double Time เนี่ยจะทำให้เราวิ่ง Tactical Sprint เนี่ยได้ สอง เท่า โดยเกมนี้เนี่ยการเดินเนี่ยแบ่งด้วยกันอยู่ สาม แบบ อ่า โดยแบบที่หนึ่งเนี่ยคือการกด W ธรรมดา คือการเดินจะเดินช้า สองเนี่ยคือการกด Shift เพื่อวิ่ง ส่วนที่สามเนี่ยคือการ Tactical Sprint โดยการกด Shift สองครั้ง มันจะทำการวิ่งโดยการยกปืนขึ้น และจะทำให้เราอ่ะก้มเดินเร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือการกด C แล้วเดินนั่นเอง อันที่สองมีชื่อว่า อี โอ ดี อ่า perk นี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยรับ damage จากระเบิดที่ศัตรูปามาเนี่ยน้อยลง มันจะทำให้เราถึกขึ้น เมื่อเวลาเราโดนระเบิด จะทำให้อ่าเราตายยากมากขึ้น อ่า perk ต่อไปมีชื่อว่า Scavenger โดย perk นี้เนี่ยเราจะสามารถเก็บกระสุนปืนจากศพที่เราฆ่าได้ เหมาะสำหรับคนที่ชอบใช้ปืนที่ลูกหมดบ่อยๆ อย่าง เอส เอ็ม จี อะไรพวกเนี้ยเราก็จะสามารถเก็บกระสุนได้ ทำให้เรามีกระสุน refill ตลอดเวลาได้นั่นเอง อ่า ต่อไปเป็น perk Cold Blood perk Cold Blood เนี่ยจะทำให้เราไม่ถูกตรวจจับจากกล้อง thermal และกล้องตรวจจับความร้อน ซึ่งถ้าเราไม่ใส่ perk นี้เนี่ย คนที่ใช้กล้อง thermal และกล้องตรวจจับความร้อนเนี่ยจะสามารถมองเห็นเราได้ง่ายมาก ถึงจะอยู่ไกลหรือว่าจะอยู่ในป่าเนี่ยเขาก็สามารถมองเห็นเราได้ชัดเจน แต่ถ้าเกิดเราใส่ perk นี้เนี่ยจะทำให้เราถูกมองผ่านกล้องเนี่ยยากมากขึ้น ซึ่งตัวเราเนี่ยจะเป็นตัวลางๆ ซึ่งผู้เล่นสูงๆชอบใช้กล้อง thermal กับกล้องตรวจจับความร้อนมาก เจอทุกเกม แต่ถ้าเกิดเราใช้ perk นี้เนี่ยจะทำให้เราไม่เป็นที่ถูกจับตามองจากคนที่ใช้กล้อง thermal จะทำให้เราพรางตัวได้ดีมากขึ้น แต่ว่า perk นี้เนี่ยก็ยังถูกตรวจจับจากโดรนได้อยู่ แต่ว่าไม่สามารถ mark ได้นั่นเอง ต่อมาคือ perk Kill Chain perk Kill Chain เนี่ยจะเพิ่มโอกาสให้เราได้รับ Kill Streak จากกล่องตามบ้านเพิ่มขึ้น อย่างเช่น ยู เอ วี หรือว่า Air Strike เหมาะสำหรับคนที่ชอบฟาร์มตามบ้าน เปิดกล่องหาของไปเรื่อยๆ แต่ว่าไม่สามารถใช้กับเพื่อนได้ เพื่อนจะไม่ได้รับโอกาสที่ว่าจะได้รับ Kill Streak เพิ่มขึ้น มีแต่คนที่ใช้ perk นี้เนี่ยได้รับเพิ่มขึ้นคนเดียวเท่านั้น perk สุดท้ายของช่องแรกมีชื่อว่า Quick Fix โดย Quick Fix เนี่ยจะมีทั้งข้อดีข้อเสีย ข้อดีก็คือเราจะสามารถ regen เลือดได้ทันทีเมื่อเราได้ฆ่าศัตรู แต่ว่าข้อเสียเนี่ยคือเราจะ regen เลือดช้าสองเท่า เมื่อเรากำลังขับรถหรือว่ากำลังยึดพื้นที่อยู่นั่นเอง ต่อไปเป็น perk Restock perk Restock เนี่ยจะทำให้เราสามารถ recharge Equipment หรือว่าระเบิดติดตัวของเราได้ ห้าสิบ วิต่อหนึ่งอัน อย่างเช่น ลูกระเบิด Claymore Molotov ไม่ว่าจะเป็น ซี โฟร์ หรือว่า เป็นระเบิด stun ระเบิดแฟลชหรือว่า smoke อ่าก็สามารถ recharge ได้เช่นกัน แต่ว่า perk นี้เนี่ยจะทำให้ recharge สองอย่างนี้ไวขึ้น สอง เท่า stim หรือว่ายารักษาเนี่ยตอนเวลาเราเลือดน้อยๆพอเวลาเราจิ้มไปเนี่ยจะสามารถรีเลือดได้ทันที กับระเบิด decoy ระเบิด decoy ก็คือระเบิดที่อ่าสร้างเสียงเอาไว้หลอกศัตรูนั่นเอง สร้างเสียงระเบิดเสียงปืนทำให้ศัตรูงงนั่นเอง คนที่ชอบปาระเบิดบ่อยๆเนี่ยจะเหมาะกับ perk นี้มาก เพราะว่ามันจะรีรีตลอดเวลารีทั้งเกม เราก็สามารถปาระเบิดได้เรื่อยๆ ต่อไปเป็น perk Hardline น่าจะเป็นที่ชื่นชอบสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านที่ชอบซื้อของช้อปปิ้ง เพราะว่า perk นี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถซื้อของที่ถูกลงมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าจะเป็น Field Upgrade เกราะหรือว่า Killstreak perk นี้เนี่ยมีไว้หนึ่งคนก็ได้ พอเวลาจะไปซื้อของก็ให้เพื่อนอ่าโยนเงินให้คนที่มี perk นี้แล้วก็ซื้อ ต่อไปเป็น Overkill perk Overkill เนี่ยจะทำให้เราสามารถถือปืนหลักได้สองกระบอกพร้อมกัน อย่างเช่น ใครที่ชอบเล่น sniper เนี่ย ก็อยากได้ปืนเอ่อ Assault Rifle อีกกระบอกหนึ่งใช่ไหม เพราะเอาไว้ยิงระยะใกล้ได้ อ่าสมมุติ ใส่ sniper หนึ่งกระบอก อ่าผมก็สามารถถือปืนหลักได้อีกหนึ่งกระบอก อ่าอย่าง เอ็ม สี่ อ่าจะถือได้สองกระบอก แต่ถ้าเกิดเราไม่ใส่ perk Overkill เนี่ย เราจะสามารถถือได้แค่ปืนสั้น หรือว่า Rocket Launcher แล้วก็มีดได้เท่านั้น สำหรับคนที่ชอบความยืดหยุ่น ถือ เอ็ม สี่ กระบอกหนึ่ง snipe กระบอกหนึ่งก็ได้ จะทำให้เราสามารถเล่นได้หลากหลายมากขึ้น ต่อไปเป็น perk High Alert perk High Alert เนี่ย จะทำให้เรารับรู้ถึงการมองของศัตรู ถ้าเกิดศัตรูมองมาเนี่ย เราจะเห็นเป็นภาพสีส้มๆ เราจะรู้ทันทีเลยว่าศัตรูเนี่ยกำลังมองเราอยู่ ก็จะทำให้เรารู้ตัวได้ไวขึ้น ก่อนที่ศัตรูมันจะยิงเรา ต่อไปเป็น Ghost เราจะไม่ถูกตรวจจับจาก ยู เอ วี จากโดรน หรือว่า Heartbeat Sensor เพราะว่าถ้าเกิดเราถูกตรวจจับจาก ยู เอ วี หรือว่า Heartbeat เนี่ย มันจะขึ้นเป็นจุดแดงๆบนแผนที่ Heartbeat ก็เหมือนกัน มันจะเป็นจุดเขียวๆ เขาจะรู้เลยว่าเราอยู่ใกล้ๆ แต่ถ้าเรามี perk Ghost เนี่ย เขาจะหาเราได้ยากมากขึ้น Perk Point Man Point Man เนี่ยจะทำให้เราได้รับเงินมากขึ้น จากการที่เราทำภารกิจสำเร็จ จะได้ทั้งตัวเราแล้วก็เพื่อนร่วมทีมด้วย ต่อไปเป็น perk Tune Up perk Tune Up เนี่ยจะสามารถลดระยะเวลาในการ recharge ของ Field Upgrade ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์และยังสามารถดึงเพื่อนหรือว่าช่วยชีวิตเพื่อนได้ตอนขณะที่เพื่อนล้มเนี่ยได้ไวขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าความสามารถในการลดระยะเวลาของ Field Upgrade เนี่ยสามารถใช้ได้แค่โหมด Plunder หรือว่าโหมดเก็บเงิน เพราะว่า ในโหมดอ่า บี อาร์ หรือว่า Battle Royale เนี่ย พอเราใช้ Field Upgrade เสร็จปุ๊บก็หายไปเลย ต่อไปเป็น perk ที่ชื่อว่า Amp perk นี้จะทำให้เราสามารถสลับอาวุธได้ไวขึ้น รวมไปถึงการใส่กระสุนของอาวุธ Rocket Launcher เนี่ยได้ไวขึ้น แต่ว่าจะไม่มีผลกับอาวุธประเภทปืนพกกับมีด แล้วก็สามารถใช้อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยอย่างระเบิดจะปาได้ไวขึ้น ต่อไปเป็น Shrapnel perk นี้จะทำให้เรามีระเบิดติดตัวเพิ่มขึ้น หนึ่ง ลูก และแรงระเบิดที่ทำ damage กับศัตรูจะทำให้ศัตรูเนี่ย regen เลือดช้าลง สาม วินาที อ่า perk Battle Hard perk นี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถต้านทานสถานะผิดปกติจากระเบิดที่ศัตรูได้ปามาอย่างเช่น ระเบิดแฟลชระเบิด stun ระเบิด อี เอ็ม พี หรือว่าระเบิดแก๊ส พอเวลาเราโดนระเบิดพวกนี้แล้วเนี่ย เราจะหายเร็วขึ้น และจะไม่เป็นเป้าของระเบิด Snapshot ระเบิด Snapshot ก็คือระเบิดที่พอปาไปปุ๊บ คนที่โดนระเบิดเนี่ยจะเห็นเป็นตัวสีแดงๆ ต่อไปเป็น perk Spotter จะทำให้เราสามารถเห็นอุปกรณ์ต่างๆของศัตรูไม่ว่าจะเป็นระเบิด เป็น Field Upgrade หรือว่าเป็น Killstreak หลังกำแพงได้อ่ะยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดศัตรูตั้ง Claymore ไว้หลังประตูเนี่ย ถ้าคนไม่ใส่ perk นี้เนี่ย เราจะมองไม่เห็น แต่สำหรับคนที่ใส่ perk นี้ จะสามารถมองเห็นระเบิดที่อยู่หลังประตูได้ และสามารถ mark ให้เพื่อนเห็นได้ด้วย ความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งของ perk นี้ก็คือเราสามารถแฮ็กระเบิด Claymore ทุ่นระเบิดหรือว่า ซี โฟร์ ได้นั่นเอง จะทำให้ระเบิดที่เราแฮ็กเนี่ยไม่สามารถใช้การได้ perk สุดท้ายมีชื่อว่า Tracker โดย perk นี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถมองเห็นรอยเท้าศัตรูที่เพิ่งเดินผ่านไปได้ในบริเวณนั้นเนี่ยได้ชั่วขณะ ซึ่งจะแบ่งตามลำดับสี โดยรอยเท้าสีแดงเนี่ยจะหมายถึงรอยเท้าศัตรูล่าสุดที่ศัตรูได้เพิ่งเดินผ่านไปเมื่อกี้ และสีของรอยเท้าเนี่ยจะค่อยๆจางลง เหมาะสำหรับสายนักล่าเข้าหัวที่ชอบทำ quest bounty จะทำให้เราสามารถตามล่าและหาศัตรูได้ง่ายมากขึ้น ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อนๆชอบใช้ perk กันไหน หรือว่ามีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้นะครับ เจอปืนคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ